สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูกวนอิมนะคะ บอนพื้นๆแต่ว่าสวยนะคะ ใบใหญ่มาก ดูนะคะ นี่ ใหญ่มาก สวยมากเลย ชอบมากเลย ดูนะคะ นี่ เห็นไหม เอ้ย อันนี้ลายเหมือนปีกกินนารีเลยอะ สวยเนาะ เออ เห็นไหมคะ นี่ขายไปตั้งเยอะแล้ว ใครว่าไม่สวย สวยจะตาย เวลาเขางามๆแล้วเขาก็สวยนะคะ นี่ เห็นไหม เพื่อนๆดู เห็นไหม สวยเนาะ อืม ใบเบ้อเร่อเลยอะ ใบใหญ่มาก ดูนี่ ใบแบบ โห เท่าฝ่ามืออะ ดูดิ สวยอะ ต้นสูงมาก คือแพ็ค ตอนที่แพ็คไปส่งให้ลูกค้านะคะ คือ ใส่กล่องไม่ได้ ต้องใช้กล่องใหญ่เลยอะ เพราะว่ามันน้องต้นใหญ่มาก ดูนี่ ใหญ่มาก สวยมาก บอนพื้นๆ แต่ก็สวยดีนะคะ ส่วนตัวชอบ งาม เหมือนปีกกินนารีเลย <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ